วัชรพงษ์ สำเหนียกพันธุ์ นายกเทศบาลตำบลต้นตาลพระยาทด อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยทีมผู้บริหารนายช่างโยธา กำนันวรัชยาหมวกลาว และผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนัน นักการเมืองท้องถิ่น ร่วมรับมอบท่อ PVC จากนายประสิทธิ์ อนะมาน เจ้าของโครงการบ้านศศิธร จำนวน 80 เส้น ให้กับนางสมจิต จันทร์กลิ่น บ้านเลขที่ 26 หมู่ 2 ตำบลต้นตาล อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี กล่าวว่า
โอเค บ้านหลังนี้ครับ โอเค เดิมก็เป็นบ้านที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับด้านนอกทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ของส่วนบุคคลเอกชนทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งโครงการวางท่อน้ำประปาเนี่ยจริงๆเคยบรรจุอยู่ในแผนเทศบาลไว้นานมาก แต่เราไม่สามารถที่จะดำเนินโครงการ
บ้านดังกล่าวอยู่ห่างไกลกว่าแนวท่อเมนประปา
วางท่อน้ำประปาให้กับบ้านหลังนี้ได้เนื่องจากนะครับติดในเรื่องของที่ส่วนบุคคลนะครับ
มากกว่า 400 เมตร
ซึ่ง ก็เลยเป็นที่มาว่าทางเทศบาลครับเลยได้ลงพื้นที่นะครับสำรวจนะครับ ซึ่งก็พบว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ใช้น้ำประปามานานมาก แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เอาถังน้ำประปาเนี่ยวางไว้ให้เขาเนี่ยเอาน้ำมาใส่เพื่อได้ใช้น้ำประปาชั่วคราวนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราอยากจะ จุดมุ่งหมายเนี่ยอยากให้ บ้านอย่างนี้ครับได้ใช้น้ำประปานะครับ เลยต้อง แสวงหาเข้าความร่วมมือนะครับกับ
ก็จริงๆก็เป็นลูกหลานของคนตำบลต้นตาลนะฮะก็อยู่ในเขตเทศบาลตำบลต้นตาลเหมือนกันก็ทราบข่าวจากท่านนายกนะฮะ ว่ามีชาวบ้านที่เดือดร้อนนะก็ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยได้ใช้น้ำของเทศบาลเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่นอกเขตที่ทางเทศบาลจะเข้ามาถึงเพราะว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่ของเอกชนนะทางนายกก็ประสานงานมาว่าให้ผมเนี่ยถามผมว่ากับชาวบ้านนี้ไหมผมก็ตอบรับมาว่าโอเคนะครับเพราะว่า ก็ยินดีช่วยเหลือที่ใครที่ทุกข์ยากลำบากนะประชาชนนะไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ใครขอมาผมยินดีช่วยเหลือทุกที่เท่าที่ช่วยเหลือได้นะครับ